สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการนำเข้าข้อมูลจาก USB เพื่อที่จะเอาเข้าโปรแกรมไปทำรายงานนะครับ อันดับแรกมาดูที่ รูปแบบวันที่ของคอมของเรานะครับ รูปแบบมันต้องเป็นคริสตศักราชเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เช็คดูแล้วถ้า ถูกต้องแล้วก็ไปที่ไอคอนของโปรแกรมคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ไอคอนโปรแกรมนะครับ เลือกไปที่ Run Administrator นะครับ ตรงนี้นี่เครื่องคอมบางรุ่นอาจจะให้ตอบ yes หรือ no นะครับ ให้เรากดไปที่ yes นะครับ เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ เราไปที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ คลิกไปที่รูป USB มันจะบอกว่านำเข้าข้อมูลผ่าน USB คลิกไปเลยครับ1ทีนะครับ เสร็จแล้วจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ รูปแบบข้อมูลให้เลือกไปที่ ZKTeco นะครับ หรือว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ เราดูตามรุ่นของเครื่องสแกนนะครับ เครื่องสแกนนิ้วนะครับ เราก็เลือกไปที่ ZKTeco นะครับ วันที่เริ่มเราสามารถเลือกย้อนหลังไปหลายๆเดือนที่ตามที่เราต้องการได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเลือกมาวันที่1นะครับ เสร็จแล้วสิ้นสุดเนี่ยเราเลือกตามที่เราต้องการเลย หรือว่าเป็นวันปัจจุบันก็ได้นะครับ แต่แนะนำก็ให้เป็นวันปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ เราไปกดที่แว่นขยายนะครับ เราเลือกไปหา thumb drive ที่เราเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับ ของผมก็จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ att log นะครับ มันจะได้ลิงก์ไฟล์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดโหลดข้อมูลนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะโหลดข้อมูลจาก USB thumb drive มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ รอจนกว่ามันขึ้นคำว่า success นะครับ อันนี้ผมโหลด มาหลายทีแล้วนะครับ มันจะขึ้น error ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เสร็จแล้วปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ เรามาลองดูว่าข้อมูลที่ได้มานะมีข้อมูลหรือเปล่าไปที่ข้อมูลบุคคลนะครับ เพื่อที่จะใส่ ชื่อพนักงานให้ตรงกับรหัสที่เราตั้งไว้ที่เครื่องนะครับ หรือมาที่รายงานนะครับ เพื่อที่